ต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของเมล็ด seed กันนะคะ เมล็ดคืออะไร เมล็ดก็คือส่วนของโอวูค่ะ ที่ได้รับการปฏิสนธิซ้อนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเมล็ดหรือ seed นั่นเองนะคะ ซึ่งมาดูดีกว่า โครงสร้างหรือส่วนประกอบของเมล็ดที่สำคัญมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนหนูต้องจำให้ได้ก่อนนะ 1 ส่วนที่อยู่นอกสุดค่ะ ห่อหุ้มเมล็ด เราเรียกเขาว่า seed coat จำไว้ coat เหมือนเสื้อโค้ทอะห่อหุ้ม ป้องกันอันตรายให้กับเนื้อเยื่อที่อยู่ข้างใน 1 seed coat 2 กับ 3 ก็คือเนื้อเยื่อที่อยู่ด้านในจริงไหมคะ 2 กับ 3 ขึ้นต้นด้วย e เหมือนกัน 2e embryo และ 3e endosperm จำไว้นะ 3 อัน อ่ะ มาดูอีกรอบดูจากภาพค่ะ เริ่มจากโครงสร้างของดอกไม้เปลี่ยนแปลงมาเป็นผล seed ได้อย่างไรนะอ่ะทวนอีกรอบ ในส่วนของโอวารีสีชมพูตรงนี้ค่ะ เมื่อได้รับการปฏิสนธิเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อผล pericarp จริงไหม ซึ่งในวันนี้เราจะไม่ขอพูดถึงเขา เราจะพูดถึง seed เป็นหลักอ่ะมาดูค่ะ ในส่วนสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ เราเรียกเขาว่าโอวูเมื่อโอวูได้รับการปฏิสนธิเสร็จปุ๊บ ก็จะกลายไปเป็น seed เห็นไหม seed ภาพด้านขวานี้ seed อาจจะมี pericarp มาหุ้มก็ได้ จริงไหมคะ seed ประกอบไปด้วย 3 ส่วนอะไรบ้างนะ 1 seed coat ส่วนที่ห่อหุ้มเมล็ดอยู่ไหนตรงนี้นะคะ seed coat ครูเอาสีน้ำตาลมาวงให้ 2 ก็คือส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อภายใน จริงไหม E กับ E embryo กับ endosperm แล้วมันเกิดมาได้ยังไง อ่ะ มาดู embryo ตัวอ่อนนะคะ ก็เกิดจากการปฏิสนธิ หนูจำได้ไหม สเปิร์ม ผสมกับ egg ได้ออกมาเป็นไซโกตแล้วก็เป็น embryo ไง ซึ่ง embryo อะค่ะก็คือตัวอ่อนที่อยู่ใน seed เนี่ยค่ะ สีเขียวๆเนี่ยเห็นไหม 2 embryo และสุดท้ายก็คือ 3 ตรงนี้ endosperm เกิดมาจากอะไร ก็เกิดมาจากเนี่ยค่ะ polar nuclei รวมกับสเปิร์มกลายเป็น endosperm สีแดงๆทั้งหมด เนี่ยค่ะ 3 endosperm ทั้งหมดนี่คือโครงสร้างของ seed seed coat embryo endosperm เกิดมาได้ยังไง เชื่อมโยงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ seed coat เปลือกหุ้มเมล็ด เราจะค่อยๆลงรายละเอียดทีละอันเนาะ1 seed coat เป็นส่วนที่อยู่นอกสุด มีลักษณะหนาเหนียวมันวาว หน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับเนื้อเยื่อข้างใน ดูนี่ อย่างเช่นตัวอย่าง เมล็ดถั่วแดง เนี่ยค่ะ สีแดงๆเนี่ยค่ะ seed coat เปลือกหุ้มเมล็ดทำหน้าที่ห่อหุ้มเนื้อเยื่อข้างในเอาไว้ ป้องกันอันตรายให้กับ embryo และก็ endosperm จริงไหมคะ สิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมในส่วนของ seed coat ก็คือหนูเห็นสีขาวๆตรงนี้ไหม มันคือรอยแผลเป็นที่เรียกว่า hilum hilum รอยแผลเป็นที่เรียกว่า hilum เกิดจากอะไรคะ มาดูภาพ ตอนแรกอะค่ะ seed มันคือ ovule จริงไหม ovule ที่ยึดติดกับแกนกลาง ส่วนที่ยึดติดสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่า funiculus ถ้าเขาได้รับการปฏิสนธิเสร็จปุ๊บ funiculus ก็จะหลุดหายไป ชุบกลายเป็นรอยแผลเป็นที่เรียกว่า hilum ด้านล่าง ตรงนี้จะมีรูค่ะ รูเล็กๆ เรียกว่า micropyle ทำหน้าที่อะไร เป็นรูที่ทำให้เนื้อเยื่อหรือรากแรกเกิดอะค่ะ radicle งอกออกมาได้นะคะ หมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อ seed อะค่ะ ได้รับน้ำความชื้นมากเพียงพอปุ๊บ จะมีเนื้อเยื่อที่ยื่นออกมาเป็นอันดับแรก ออกมาที่บริเวณรู micropyle เนื้อเยื่อเนี้ยเราเรียกว่ารากแรกเกิด radicle นะคะ อันที่สองอาหาร endosperm ง่ายๆ endosperm อาหาร เกิดจากอะไรนะอาหารเกิดจาก polar nuclei ผสมกับสเปิร์มได้เป็นเอนโดสเปิร์มเป็นอาหารเลี้ยง embryo เนาะ อันนี้ง่ายๆ เอนโดสเปิร์มเกิดจากสเปิร์มผสมกับ polar nuclei ทำหน้าที่เป็นอาหารเลี้ยง embryo แต่ให้หนูทราบไว้ว่า โน้ตค่ะโน้ต ข้าวโพด ไม่มีเอนโดสเปิร์มจำไว้นะ ข้าวโพด ไม่มีเอนโดสเปิร์ม อ้าว แสดงว่าองค์ประกอบของข้าวโพดก็จะเหลือเพียงแค่ seed coat กับ embryo เหรอครูภายในเมล็ดของเขา ใช่แล้วค่ะ เพราะมันไม่มีเอนโดสเปิร์มมาดูเมล็ดละหุ่งบ้าง เคยเห็นปะ เนี่ย เมล็ดละหุ่งเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เมล็ดของเขาก็ต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วน 1 seed coat มันวาว แล้วก็เป็นลายเหมือนทางม้าลาย ถ้าเราดึงเอา seed coat ออกปุ๊บ ข้างในจะเห็นเป็นเนื้อสีขาวๆค่ะ เราเรียกว่าเอนโดสเปิร์ม อาหาร และภายในเอนโดสเปิร์มก็จะมี embryo ตัวอ่อนอยู่ข้างในนะ สุดท้ายองค์ประกอบที่ 3 เราเรียกว่า embryo เนาะ embryo ตัวอ่อน มันมีโครงสร้างอะไรบ้าง มาดูที่เมล็ดถั่วกันดีกว่า เราบอกว่าเมล็ดถั่วไม่มีเอนโดสเปิร์ม แสดงว่าเขาจะเหลืออะไรบ้าง โครงสร้างนอกสุดเราเรียกว่า seed coat ข้างในก็จะเป็น embryo ทั้งหมดจริงไหมคะ ซึ่ง embryo ประกอบไปด้วย 2 ส่วนย่อยๆอีก 1 ลำต้นอ่อนที่แท้จริง มันจะเป็นลักษณะเป็นต้นเล็กๆอะค่ะ อยู่ในเมล็ด เราเรียกว่า caulicle C caulicle และส่วนนี้เราเรียกว่าใบเลี้ยง cotyledon นะ embryo ประกอบไปด้วย 2 ส่วน C caulicle กับ C cotyledon มาดู caulicle เขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ส่วนด้านบนนี้เราเรียกว่า epicotyl ส่วนที่อยู่เหนือใบเลี้ยงอะค่ะ ด้านบนเนี่ย epicotyl ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเจริญไปเป็นพวกยอดลำต้นต่างๆ ส่วนด้านล่างนี้เราเรียกว่า hypocotyl ส่วนที่อยู่บริเวณด้านล่างของใบเลี้ยง เขาก็จะเจริญไปเป็นพวกรากต่างๆ และตรงปลายสีเหลืองๆนี้ เราเรียกว่ารากแรกเกิด radicle นะคะ ส่วนที่โผล่พ้นออกมาเป็นอันดับแรกของเมล็ดเนาะ อันที่สอง ส่วนนี้เราเรียกว่าใบเลี้ยงคอทเทอริดอน เมล็ดพืชบางชนิดมีใบเลี้ยงสองอัน จะจัดจำแนกเขาเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ไดคอทเทอริดอน ถ้าเมล็ดพืชมีใบเลี้ยงหนึ่งใบ เราจะจัดเขาเป็นกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวโมโนคอทเทอริดอน จบ ในส่วนของเมล็ดพืชที่หนูควรรู้จักและมักออกข้อสอบมีอยู่ 4 อัน 1 ถั่ว 2 ละหุ่ง 3 ข้าวโพด และ 4 มะพร้าว มาเริ่มดูนะคะ 1 ถั่ว ถั่วหนูต้องจำเอาไว้ในหัวใจให้ได้ก่อนว่าถั่วไม่มีเอนโดสเปิร์มนะ ดังนั้นโครงสร้างของเมล็ดถั่วจะเหลือเพียงแค่ 2 ส่วนคือ 1 seed coat และ 2 embryo จริงไหม seed coat เนี่ยค่ะ สีแดงๆ ซึ่งจะเห็นไฮลัมมีไหม นี่ไงไฮลัมรอยแผลเป็น แล้วก็มีไมโครไพล์อันเนี้ยง่าย และถ้าเราเอาใบมีดโกนมา long section ตัดตามแนวยาวของต้นถั่วเนี้ยเมล็ดถั่วเนี้ย ก็จะได้ภาพเป็นแบบนี้ ภายในจะมี embryo จริงไหม embryo ทั้งหมด ซึ่ง embryo แบ่งได้เป็น 2 ส่วน coticule กับ cotyledon coticule คือลำต้น ส่วนของลำต้นที่แท้จริงเราก็จะเห็นลักษณะเป็นคล้ายๆต้นไม้อยู่ในเมล็ดอะค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวเนื้อเดียวกันนี้คือ cotyledon ซึ่งมี 2 อัน 1 2 รู้เลยว่าถั่วเป็นพืชใบเลี้ยงคู่แค่นี้ง่ายๆ ต่อไปมาดูอันที่ 2 เมล็ดละหุ่ง องค์ประกอบครบส่วนแสดงว่าเขาก็ต้องประกอบไปด้วย seed coat เอนโดสเปิร์มแล้วก็ embryo จริงไหมคะ มาดู นี่ไง เมล็ดละหุ่ง ส่วนนอกสุดลายๆ คือ seed coat แข็งหนาเหนียวทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับ embryo และเอนโดสเปิร์ม ด้านล่างเราเรียกว่า caruncle นะคะ เป็นจุดที่ทำให้ต้นอ่อนนะมันงอกออกมานะคะ ถ้าเราลอกเอา seed coat ออกปุ๊บ ก็จะเห็นโครงสร้างข้างในเป็นสีขาวเนื้อเดียวเลย สอนแล้ว ซึ่งถัดจาก seed coat จะเห็นเอนโดสเปิร์มเยอะมาก และภายในเอนโดสเปิร์มจะมี embryo อยู่นะคะ หรือจะดูภาพ cross section เมล็ดละหุ่งก็ได้ เห็นไหมมันตัดตามแนวขวาง ส่วนข้างนอกแข็งๆนี้ก็คือ seed coat ถัดเข้ามาข้างในของ seed coat เนี่ยค่ะ หนาๆ เยอะๆ คืออาหาร endosperm และข้างในเราจะเห็นลักษณะเป็นเหมือนใบต้นอ่อนอะไรเงี้ย มันก็คือ embryo ของเขานะ ต่อไปอันที่ 3 ข้าวโพดค่ะ หนูรู้หรือเปล่าว่าข้าวโพดนี่หนึ่งอันที่หนูเห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ดึงออกมาจากฝักหนึ่งติ้ง เนี่ยเหมือนฟันของเรา เนี่ยเราเรียกว่าหนึ่งผลของข้าวโพดนะ แสดงว่าหนึ่งฝักเนี่ยมีหลายผลเลยนะ ให้ทราบไว้นะคะว่าอันนี้คือหนึ่งผลคือ fruit เลยนะหนึ่งผลของข้าวโพด ซึ่งหนึ่งผลนะก็ต้องประกอบไปด้วย pericarp จริงไหมเนื้อผลกับ seed อ่ะมาดูไหน pericarp pericarp ของเขาจะเป็นแผ่นบางๆตรงนี้ค่ะ ที่มันชอบติดซอกฟัน เนี่ย pericarp ซึ่งมันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับ seed coat ด้วยเลย pericarp บวก seed coat แสดงว่าอะไร แสดงว่าภายในทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเป็นโครงสร้างของ endosperm และก็ embryo จริงไหมคะ embryo อยู่ไหนสอนก่อน มันจะเป็นชิ้นส่วนสีขาวๆ เราสามารถแงะมันออกมาได้นะ แล้วพ่นใส่หน้าเพื่อน ตรงจุดเนี้ยเราเรียกว่า embryo ส่วนสีเหลืองๆตรงนี้ทั้งหมด เราเรียกว่า endosperm นะคะอ่ะสุดท้าย มะพร้าว ผลมะพร้าว coconut ดูจากภาพนี้ก็ได้ ภาพนี้ก็ได้ ภาพนี้ก็ได้ อ่ะครูสอนจากภาพนี้แล้วกัน เนี่ยค่ะหนึ่งผลหนึ่ง fruit ก็ต้องประกอบไปด้วย pericarp กับ seed จริงไหม pericarp คือส่วนไหน นี่ทั้งหมดเลย pericarp pericarp อ่ะเขียนติดให้ก่อน แยกออกเป็น exocarp mesocarp แล้วก็ endocarp นอกสุดนะคะที่มันเป็นสีเขียวๆ เราเรียกว่า exocarp เปลือกของเขา mesocarp คือกาบมะพร้าว mesocarp คือกาบมะพร้าว และ endocarp คือกะลา กะลาของเขาแข็งเนาะ แสดงว่าถัดจากกะลาเข้าไปข้างในคือ seed เหรอครู ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี่คือ seed ไม่รวมกะลานะ กะลาคือ endocarp ข้างในทั้งหมดนี่คือ seed อ่ะ มาดู seed ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง seed coat embryo endosperm ไหนละ seed coat ของเขา seed coat ของเขาก็คือส่วนที่เป็นเยื่อบางๆที่ถัดจากกะลามะพร้าวเข้าไปค่ะ เวลาที่เรากินเนื้อมะพร้าวสีขาวๆ เอาช้อนขูดตึ๊ดๆๆขูดเนื้อออกปุ๊บเราจะเห็นเยื่อสีน้ำตาล จริงไหมเยื่อบางๆ อันนั้นคือ seed coat แสดงว่าด้านในคือ embryo กับ endosperm เหรอครู ถูกต้องค่ะ endosperm คืออาหาร ต้องมีสารอาหารเยอะ ดังนั้น endosperm ของมะพร้าวจะมี2อย่างคือเนื้อมะพร้าวกับน้ำมะพร้าว แล้วไหนคือ embryo embryo ก็คือจาวมะพร้าวนะคะ คุณรู้ได้ไง อ่ะนี่ไง มีภาพให้ดู เนี่ย จาวมะพร้าวเป็นก้อน รู้จักไหมเป็น embryo ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆ มันจะมีต้นงอกออกมา รู้เลยว่าจาวมะพร้าวคือ embryo จบแล้ว